วิดีโอนี้จะเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการ เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมานานในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ในปัจจุบันมีการนำเสนอเนื้อหาใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาแล้ว ที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นเชิงทางวิทยาศาสตร์มากนัก แต่ว่าก็จะพูดถึงประชากรนั้นๆมากกว่า แนวคิดของวิวัฒนาการหรือ evolution คำนี้มีความหมายว่า สิ่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลง ใครก็ตามที่ใช้คำนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีววิทยา เขาอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับตัวอย่างที่หยิบยกมาพูดเสมอในเรื่องวิวัฒนาการ ก็คือลิงใหญ่หรือเอฟ เอฟเป็นลิงที่เห็นได้ตามพิพิธภัณฑ์ในหนังสือ ลิงพวกนี้มีรูปร่าง คล้ายตามแบบนี้ แถมหมวกให้อีกสักใบหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี ลิงเอฟก็เปลี่ยนไป เป็นยืนตัวตรง เดินสองขาได้ เรารู้เลยว่าการเดินสองขา การยืนตัวตรงได้ มันมีความสุขมากกว่าการเดินสี่ขาเยอะเลย ชายคนนี้ไม่มีหางนะคะ ลบหางออกก่อนนะคะ จากนั้น นักเรียนดูนะคะว่าเขาเติมหางให้ลิงเอฟซึ่งผิด ลิงเอฟไม่มีหาง ลิงกลุ่มนี้ได้แก่ชะนี ชิมแปนซี อุรังอุตัง กอริลลา ลิงเหล่านี้ไม่มีหางนะคะ แต่ว่าเขาจะไปแก้ไขในวิดีโอถัดไป จากวิวัฒนาการ ลิงเอฟมีการเปลี่ยนแปลง จนมาเดินสองขาได้แบบคนในปัจจุบัน ตามเนื้อหาทางชีววิทยาบอกไว้ว่า ก่อนที่ลิงเอฟจะเดินสองขาได้ มีรอยต่อช่วงที่เอฟเริ่มเดินสองขาได้แต่ลำตัวไม่ตรง ดูแล้วก็ยังคล้ายครึ่งเอฟครึ่งมนุษย์ อย่างไรก็ตามในความเป็นจริง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่มีสัตว์ใดที่เดินสี่ขาแล้วเปลี่ยนมาเป็นเดินสองขาได้ กระบวนการในการพิสูจน์หรือการติดตามการเปลี่ยนแปลง จนมาเดินสองขาได้ ยืนตัวตรงได้ จะตรวจสอบจาก DNA ทั้งของเอฟและของคน เพราะ DNA สามารถบอกได้ว่า เป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอฟเองที่ทำให้ในที่สุดมันยืนสองขาได้ ซึ่งแบบหลังนี้ไม่ใช่วิวัฒนาการ คนทั่วไปจะพูดถึงเรื่องวิวัฒนาการในรูปแบบต้นไม้ จะขอใช้ทับศัพท์ว่า tree เป็นต้นไม้ที่มีผลไม้อยู่บนต้นเยอะแยะมากมาย สมมุติให้เป็นแอปเปิลกันละกัน แล้วก็มีสัตว์ที่คล้ายวัว เอาคล้ายม้าดีกว่า ที่พยายามจะกินแอปเปิลบนต้น แต่มันกินไม่ถึง แต่ในรุ่นต่อๆมา มันเลยมีคอยืดยาวขึ้น เพื่อจะได้กินแอปเปิลได้ถึง แต่กว่าคอมันจะยาวออกมาได้ ก็ผ่านไปหลายรุ่น คอก็ยืดยาวไปเรื่อยๆ ทีละรุ่น ทีละรุ่น จนในที่สุดก็ยาวพอที่จะกินแอปเปิลได้ถึง และนี่แหละคือวิวัฒนาการ ที่เกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ natural selection สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกมีความผันแปร หรือมี variation คำนี้หมายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ที่ไม่เหมือนกัน เช่น บางคนผมดำ ตาสีฟ้า หรือมีตาสีน้ำตาล นี่ก็คือ variation ส่วนอีกคำหนึ่ง natural selection เป็นกระบวนการที่ในบางทีปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมก็เป็นตัวการในการคัดเลือก variation ที่เหมาะสม ตัวอย่างหนึ่งทางชีววิทยาก็คือผีเสื้อกลางคืน หรือที่เรียกว่า pepper moth ในยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ผีเสื้อพวกนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เอาขอก๊อปปี้สัก 2-3 ตัวนะจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ดีได้ชัดเจนขึ้น ปีกของผีเสื้อพวกนี้แต่ละตัวก็แตกต่างกันไป มันมีจุดสีเทาๆ และก็มีจุดสีขาวอยู่ที่ปีกด้วย ตัวกลางให้มีจุดสีเทามากกว่า แล้วก็มีจุดสีดำอยู่ด้วย อีกตัวหนึ่งแตกต่างออกไป นั่นก็คือมีสีดำเยอะมากกว่าสีขาวแล้วก็สีเทา นี่แหละคือ variation เมื่อเวลาผ่านไปนับเป็นพันๆปี เกิด natural selection ขึ้น โดยที่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมามากมาย โรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ใช้พลังงานจากถ่านหิน แล้วก็จะมีการปล่อยควันดำออกมา ผีเสื้อพวกนี้ มันเกาะอยู่กับต้นไม้ ที่เปลือกไม้ เริ่มแรกจะมีสีเทาๆ คล้ายกับปีกของมัน ส่วนผีเสื้อตัวกลาง ที่ปีกสีเทา มันก็จะเกาะต้นไม้ ที่มีเปลือกสีเข้มกว่า แต่เมื่อโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยควันดำออกมามากเข้ามากเข้า เปลือกต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มหรือเป็นสีดำมากขึ้น แล้วจากนั้นก็จะเกิด natural selection และมันจะเกิดยังไง ลองดูนะคะ เมื่อผีเสื้อปีกสีอ่อนเกาะอยู่กับเปลือกไม้สีเข้ม แน่นอนนกก็มองเห็นมันได้ง่าย เมื่อเทียบกับ ผีเสื้อปีกสีเข้ม ตัวที่3แล้วก็ตัวที่2ด้วย ดังนั้นนกก็จะกินผีเสื้อตัวที่1ก่อน มากกว่าที่จะกินผีเสื้อตัวอื่นๆ แล้วถ้านกกินผีเสื้อตัวนี้ไปมากๆ ก่อนที่มันจะผสมพันธุ์ได้ ผีเสื้อ ตัวที่3ที่มีปีกสีเข้ม จึงมีโอกาสที่จะผสมพันธุ์และเพิ่มจำนวนได้มากกว่า ทำให้ได้ผีเสื้อปีกสีเข้มหรือปีกสีดำเพิ่มมากขึ้น ก็ใช้วิธีการเดิม Copy เอามาวางไว้ แล้วเมื่อปีกมันมีสีดำเกาะกับเปลือกต้นไม้สีดำ นกก็มองเห็นได้ยากกว่า มันจึงมีชีวิตรอด เมื่อเวลาผ่านไปในที่สุด pepper moth เหล่านี้ก็มีปีกสีดำ เพื่อพรางตัวหนีนกได้ดีกว่า และผีเสื้อ variation อื่นๆ จะเป็นอย่างไร เพราะในประชากรนี้มีผีเสื้อที่มีปีกสีอ่อนอยู่หลายแบบ ผีเสื้อแบบตัวแรกมีโอกาสเพิ่มจำนวนประชากรได้น้อยกว่าผีเสื้อปีกสีเข้ม และผีเสื้อปีกสีเข้มเพิ่มจำนวนได้มากมาย เมื่อผีเสื้อปีกสีอ่อนมีน้อยกว่า พันธุกรรมของปีกสีเข้มจึงมีมากกว่ากลายเป็นชนิดเด่นในประชากร นี่ก็เป็นตัวอย่างคลาสสิกมากๆ ที่เกิดขึ้นจริงในธรรมชาติ ที่แสดงให้เห็นถึง natural selection และกระบวนการ natural selection นี้ก็สามารถใช้อธิบายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตโครงสร้างง่ายๆ แบบแบคทีเรีย อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือไวรัสไข้หวัดหรือฟลู รายละเอียดเกี่ยวกับไวรัสจะพูดในวิดีโออื่น ส่วนในวิดีโอนี้จะอธิบายแบบง่ายๆไว้ก่อนว่า ไวรัสพวกนี้เองมันก็สามารถเพิ่มจำนวนได้ ไวรัสมีทั้งแบบที่มีพันธุกรรมเป็น DNA และ RNA เส้นสีเหลืองก็คือสารพันธุกรรมที่อยู่ภายในโปรตีนแคปซิดที่ห่อหุ้มไว้ โปรตีนแคปซิดมีรูปทรงสมมาตร ไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกไปจากสิ่งมีชีวิตอื่น เพราะมันเคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่มีกระบวนการเมตาบอลิซึม ไม่มีกระบวนการใดๆเลย มันใช้เพียง DNA หรือ RNA เท่านั้นในการเพิ่มจำนวนของมัน เอาไว้พูดในเรื่องไวรัสในวิดีโอเฉพาะ กลับมาดูไวรัสไข้หวัด ก้อนกลมสีเขียวแทนอนุภาคไวรัส ไวรัสเองก็มี variation จุดสีชมพูแทนการมี variation ในแต่ละอนุภาคของไวรัส มีจุดสีชมพู 2 จุด ซึ่งจุดสีชมพูนี้คืออะไร เอาไว้พูดในวิดีโอต่อไป แต่ยังไงก็ตาม ไวรัสพวกนี้ไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ในสิ่งแวดล้อม แต่มันจะต้องเพิ่มจำนวนในเซลล์ของ host หรือของผู้ให้อาศัย ดังนั้นเมื่อไวรัสพวกนี้เข้าสู่คน วิธีการที่ไวรัสจะเข้าสู่คนหรือเข้าสู่เซลล์ ได้อธิบายไว้ในอีกวิดีโอหนึ่ง เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายแล้ว เราก็จะเป็นหวัด ไวรัสนี้เป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ จุด2จุดบนผิวของไวรัสก็เป็นโปรตีนที่ทำให้เซลล์ของเรารู้จักมัน นี่คือกระบวนการก่อโรค เมื่อระบบภูมิคุ้มกันตรวจสอบและรู้ว่าไวรัสเหล่านี้เป็นสิ่งแปลกปลอม ระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำลายไวรัสเหล่านี้ แต่ไวรัสเหล่านี้ก็มีวิธีที่จะหลบหลีกจากการถูกทำลายของระบบภูมิคุ้มกัน ไวรัสที่เหลือก็จะเพิ่มจำนวน โดยค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลง บางอนุภาคอาจเหลือแค่จุดเดียว อนุภาคอื่นอาจมี 3 จุด เป็น mutation ที่เกิดแบบสุ่ม จะเกิด mutation แบบนี้ได้ อาจมีโอกาสเพียง 1 ในล้านเท่านั้นที่จะได้ไวรัสที่มีโปรตีนเหลือ 1 จุดที่ระบบภูมิคุ้มกันยังไม่รู้จักไวรัสอนุภาคนี้ ไวรัสที่มี 2 จุดก็จะถูกทำลายจนหมด ต่อมาเมื่อไวรัสที่มี mutation นี้แพร่ออกจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ก็ไปก่อโรคให้คนอื่น เมื่อคนที่ติดเชื้อไวรัสจาม เชื้อไวรัสนี้ก็จะแพร่ต่อไปสู่คนอื่นๆไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจเกิดเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ และนี่ก็คือ natural selection ที่คัดเลือกให้สิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ กระบวนการคัดเลือกค่อยๆเกิดไปเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่า จนทำให้ไวรัสมีองค์ประกอบของอนุภาคเปลี่ยนไป โดยค่อยๆเกิดขึ้นในเซลล์ของ host เพราะไวรัสไม่ใช่เซลล์ จึงไม่สามารถมีกระบวนการใดๆภายในอนุภาคของมันได้ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ท่อนสีเขียวก็คือแบคทีเรีย แบคทีเรียเป็นเซลล์ชนิดโปรแคริโอต มีกระบวนการเมตาบอลิซึมซึ่งต่างจากไวรัสที่ไม่ใช่เซลล์ เมื่อมันเข้าสู่เซลล์ จะทำลาย DNA ของเซลล์ host แต่ถ้าเราติดเชื้อแบคทีเรีย มันจะมาอยู่รอบๆเซลล์ของเรา อาจปล่อยสารพิษออกมาทำลายเซลล์เรา โดยมันไม่ทำลาย DNA โดยตรง เราก็จะยับยั้งแบคทีเรียพวกนี้โดยการใช้ยาปฏิชีวนะหรือ antibiotics ในการใช้ antibiotics ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ ทั้งนี้เพราะว่า ยาปฏิชีวนะ บางชนิดอาจจะไม่เหมาะสมกับการยับยั้งแบคทีเรียในบางชนิดก็ได้ เราจะไม่ใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็น เพราะยาปฏิชีวนะจะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดแบคทีเรียรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา จึงเหมือนกับว่ายาปฏิชีวนะนั้นมีส่วนช่วยให้แบคทีเรียเกิด natural selection เกิดแบคทีเรียสายพันธุ์ที่สามารถต้านยาปฏิชีวนะชนิดนั้นๆได้ เกิดขึ้นได้โดยถ้าท่อนสีเขียวนี้คือแบคทีเรีย ส่วนท่อนสีฟ้าเป็นแบคทีเรียที่แตกต่างออกไปจากประชากรเดิม ความแตกต่างเกิดขึ้นแบบสุ่ม เป็นการเกิด mutation ซึ่ง mutation นี้เกิดจาก DNA ของมันเองที่เปลี่ยนแปลงจากการได้รับยาปฏิชีวนะ มีกลไกกระบวนการ mutation โดยเซลล์แบคทีเรียเอง ซึ่งไม่เหมือนกับไวรัสที่ต้องอาศัยกระบวนการ mutation ในเซลล์ของ host ดังนั้นเมื่อเราใช้ยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะทุกประเภทเลย จะมีผลแบบเดียวกันนี้ก็คือจะไปทำลายแบคทีเรียสีเขียว ถ้าแบคทีเรียสีเขียวถูกฆ่าหมดไป อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเหลือแต่แบคทีเรียสีฟ้า ไม่มีแบคทีเรียสีเขียวมาแย่งอาหาร หรือแย่งที่อยู่อาศัยของมัน ไม่มีของเสียมาจากกลุ่มแบคทีเรียสีเขียว มันจึงเพิ่มจำนวนได้อย่างมากมาย เป็นแบคทีเรียที่มี mutation แล้ว การเกิด mutation ก็เป็นแบบสุ่มเหมือนกันกับของไวรัส แล้วถ้าแบคทีเรียสีฟ้า ทนต่อยาปฏิชีวนะได้ แสดงว่ามันต้องเกิด mutation จนได้ยีนที่ทนต่อยาปฏิชีวนะ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้1ในพันล้านตามหน่วยของอเมริกันนะคะ แต่ถ้าเป็นหน่วยของอังกฤษ เขาจะหมายถึง 1 ล้านล้าน แบคทีเรียสีฟ้าเหล่านี้เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วตามสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีคู่แข่ง จนได้เป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุด ดังนั้นการใช้ยาปฏิชีวนะจึงต้องระมัดระวัง เพราะอาจไปทำให้แบคทีเรียเกิดการกลายพันธุ์ได้ แล้วถ้าแบคทีเรียสีฟ้าเกิดเป็น superbug นักเรียนทราบไหมคะว่า superbug คืออะไร มันคือแบคทีเรียดื้อยาปฏิชีวนะทุกชนิด จึงไม่มียาใดๆจะยับยั้งมันได้ เมื่อติดเชื้อ superbug แล้วมีอาการรุนแรงมีโอกาสเสียชีวิตสูง ตอนนี้ที่พบจะเป็นแบคทีเรียในกลุ่มแกรมลบ แต่แกรมบวกก็มีโอกาสเกิดเป็น superbug ได้ที่พบในปัจจุบันมี 2 ชนิดก็คือ อีโคไลจะก่อโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะ อีกชนิดหนึ่งก็คือ Klebsiella pneumoniae ก่อโรคทางเดินหายใจแล้วก็ปอดบวมด้วย มาดูจุดเริ่มต้นของวิดีโอทั้งหมดมันคือเนื้อหาของชีววิทยาหรือ Biology วิชานี้เกี่ยวข้องกับชีวิต ไวรัสก็เป็นสิ่งมีชีวิต แม้ว่าจะไม่ใช่เซลล์ และเมื่อจะศึกษาเกี่ยวกับชีวิตก็มีหัวข้อต่างๆมากมายนอกเหนือไปจากวิวัฒนาการ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีสารพันธุกรรมหรือ DNA หรืออาจจะเป็น RNA ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น DNA อยู่ภายในเซลล์ หรือในเกราะโปรตีนที่มาห่อหุ้มของไวรัส และสิ่งมีชีวิตต้องสามารถเพิ่มจำนวนได้ต้องมีกระบวนการต่างๆในการดำรงชีวิต แต่ยกเว้นไวรัสที่ไม่มีกระบวนการใดเลย อย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ natural selection โดยปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเสมอที่จะคัดเลือกโดยวิธีการสุ่ม จาก mutation ที่เกิดขึ้นแบบสุ่มทีละเล็กทีละน้อย ใช้เวลายาวนานมีการสะสม mutation มากพอ จนทำให้เกิดเป็น variation ใหม่ หรืออาจจะเป็น species ใหม่เลยก็ได้